เล่าเรื่องหลอนตอนเอาไปอยู่ด้วยกันเรื่องนี้เกิดขึ้นกับมู่ของค่อยเกิดขึ้นเมื่อประมาณหลายปีก่อนที่อาภัตเมแแ่งหนึ่งในนครหลวงเวียงจันท์เพราะค่อยเป็นคนตั้งแข็งเข้ามาเฮ็ดเวียกในเมืองหลวงอยู่ได้ประมาณสงปีพอดีมีมู่คนบ้านเดียวกันพอดี บ่อยมันก็มาฮิตเวียกในเมืองหลวงคือกันด้วยความที่ยูห้องคนเดียวมันเปืองค่าน้ำค่าไฟค่อยเลยส่วนบ่อยมายูน้ำกันแต่เวลาผ่านไปได้ระย,ยะหนึ่งบ่อยมันมีแฟนมันเลยโขออกมายูอีกอาพาร์ตเมนต์หนึ่งกับแฟนของมันซึ่งมันย้ายมาได้ประมาณสามหาสี่เดือนจนจะเข้าเดือนที่ห้า บอยกับแฟนของมันเริ่มผิดเถียงกันหุนเฮงเพราะว่าฝ่ายหญิงคิดว่าบอยไปมีคนอื่นซึ่งคอยกโบหูเรื่องจิงแท้เป็นแนวใดจนมือหนึ่งแฟนของมันน้อยใจคิดสั้นจนกระโดดตึกอพาร์ตเมนต์ออกจากป่องเยี่ยมห้องเสียชีวิตทันทีในขณะที่บอยมันกำลังนอนอยู่หลังจากนั้นก็มีข้าวคึกโคมไปทั่ว แต่คอยโกโบหูเพราะอยู่คนละอาภาธมินเซามือโตอมาค่อยก็ไปเวียกปกติและกับมูนัดกันไปกินข้าวรวมทั้งบอยนำในมือนั้นก็แปลกใจเห็นมันย่างมาคนเดียวบอได้พาแฟนมันมานำปกติมันกับแฟนจะไปใส่มาใส่นำกันตลอดเลยค่อยจึงถามมันไปว่าเป็นอย่างมึงคือมาคนเดียวมือนี้ มันก็ได้เห็ดแต่อ่อำอึงอึงบ่ยยอมตอบพวกค่อยก็ถามไปถามมาจนมันยอมบอกว่าแฟนของมันกระโดดตึกตายพวกค่อยพากันมิดเลยค่อยถามว่าแล้วมึงบ่ย้ายห้องออกวะแต่มันก็บอยอมย้ายห้องด้วยความที่มันบ่ค่อยมีเงินเพราะมันต้องได้เสียค่ามัดจำหลายคืนทำอิฐ หลังจากที่แฟนของมันเสียชีวิตก็บ่มีอย่างในห้องแต่พอคืนที่สงมันเล่าว่านอนยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงแฟนแววมาว่าบอยบอยตอนนั้นพวกค่อยฟังแล้วคนหนาวลูกเลยแต่บอยกลับบอกว่าบอดายานอย่างเพราะถึงย่างไรก็คือแฟนที่ตายไป พอคืนต่อมาเสียงของแฟนก็ยังดังแว่วมาอีกบอยบอยไปยูน้ำกันบอปเปซาซ้ำยู่แบบนั้นบอหายไปใสมันเลยตอบแฟนมันไปว่ากูบอไปเพราะกูยังมีภารยอยู่และหลังจากนั้นมันก็ถึกสารพัดทั้งดึงขาดึงผมจนมันบอกพอค่อยว่าบอไหวแล้ว จึงมาปรึกษาพวกค่อยค่อยเลยแนะนำให้มันไปวัดแห่งหนึ่งซึ่งที่มีชื่อเสียงในนครหลวงเวียงจันทร์พอไปฮอดก็เล่าให้ยาพ่อฟังและยาพ่อก็ได้ฟังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยบอกว่าลาวคนนี้ตายด้วยการฆ่าตัวตายด้วยจิตที่ยังยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งและสิ่งที่ยึดติดนั้นก็คือบอย ถึงย่างใดเขาก็จะกลับมาซ้ำแล้วซ้ำอีกย่าพ่อเลยลองบอกให้บอยลงไปนอนกองเตียงเป็นเวลาจิตคืนและห้ามออกจากกองเตียงเด็ดขาดวิญญาณจะเบิ่งบบหินเพื่อเป็นการแก้คิดหากว่าดวงยังแข็งท่านพ้นไปในจิตวันใดก็จะบ่มีอย่างเกิดขึ้นบอยมันก็กลับไปห้องของมัน พอกลางคืนมามันก็จัดที่นอนนอนอยู่กองเตียงผ่านประได้สามมือก็บอเห็นบอยมันมาเล่าอย่างให้ฟังอีกจนกระทั่งวันที่สี่เป็นวันอาทิตย์ซึ่งเป็นวันนัดรวมตัวกันแต่บอยกับบ่ามาพอมู่เพื่อนมาครบค่อยโทรหาบอยก็บ่มีคนหับสายพวกค่อยจึงพากันไปที่ห้องของบอย พอไปฮอดห้องของมันลอกจากด้านในห้องจึงบอกให้เจ้าของอาพาร์ตเมนต์เอากระเจสสำหองมาไขเพื่อจะเข้าไปในห้องพอไขประตูเปิดเข้าไปในห้องมันก็เริ่มมีกลิ่นเหม็นซวยมาเหม็นสาบจนบู้ฮจะบอกแนวใดในห้องก็ปิดผังอยู่จึงค่อนข้างมืดเดยพากันก็ย่างไปสำรวจไปและก็ไปเตะเอาอย่างจักย่างเกือบล้ม จนคอยต้องกลมลงไปเบึง้งปรากฏว่าแม่นแขนของบอยที่ยื่นออกมาจากกองเตียงพวกค่อยจึงพากันเฝ้าวยกเตียงออกกับมู่สองคนก็เห็นสภาพศพของบอยคือนอนงายกลางแขนออกมาจากกองเตียงตาข้างลิ้นจุกป,ปากและมีหอยเขียวซ้ำบริเวณลำคอคล้ายคือทึบบีบคอ,อย่างแหง พอเห็นดังนั้นค่อยก็นึกถึงญาพ่อบอกบ่อยว่าให้นอนกองเตียงจ็ดวันเป็นการแก้คิดวิญญาณจะบอหินพอคอยก็ฟ้าวขึ้นลดแล้วไปวัดนั้นเลยพอไปฮอดคอยก็เล่าเรื่องให้ญาพ่อฟังญาพ่อก็แปลกใจและถามกลับไปว่าตอนแฟนลา้ากระโดดตึกล่าเอาส้วนใดลงก้อนเอาขาลงหรือเอาหัวลง คอยกอบหูเหตุการณ์จริงเทเลยโทรถามเจ้าของอพาร์ตเมนต์บึง mm. ก็ได้ความว่าสภาพศพแฟนของบอยหัวยุบคอหักอาจเป็นเพราะเอาหัวลงพื้นก่อนอย่าพ่อเลยบอกว่ายิงคนนั้นที่มาหาบ,บอยเราบุได้ย่างมาแต้เราเอาหัวลากมากับพื้นจึงเฮ็ดให้เห็นบอยที่นอนอยู่กองเตียง ลาวเลยเอาบอยไปยู่นำพอพวกคอยได้ยินก็ยิ่งขนหนาวลูกและพอหลังจากเสร็จงานศพของบอยพวกคอยก็ได้เฮ็ดบุญให้มันหวังว่ามันคงหับหูและยังเป็นเพื่อนของพวกเขาตลอดไป